สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์กันว่ากองทัพรัสเซียนั้นจะนำระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ S ห้าร้อย เข้ามาติดตั้งเอาไว้ในบริเวณพื้นที่ของแหลมไครเมียจริงหรือไม่อันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นหัวข้อที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วในบริเวณพื้นที่ของแหลมไครเมียก็ถูกทางการของยูเครนนั้นโจมตีอยู่เป็นประจำ และในระยะหลังมานี้กองทัพรัสเซียนั้นก็ถูกละลายนะครับ ระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ S สี่ร้อย และระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ S สามร้อย ไปเป็นว่าเล่นเลยครับส่วนสะพานเคิร์ชนั้นต้องบอกว่าในขณะนี้กองทัพรัสเซียกำลังพยายามที่จะเริ่มเสริมระบบป้องกันให้กับสะพานดังกล่าวอย่างเร่งด่วน เพราะว่าสะพานแห่งนี้มันมีความสำคัญมาก ทั้งในแง่ของการส่งกำลังบำรุง และในแง่ของเรื่องจิตวิทยาอีกด้วยครับ โดยหลังจากที่กองทัพรัสเซียได้เริ่มสูญเสียระบบป้องกันภัยทางอากาศระยะไกลไปมากแล้ว สิ่งนี้อาจจะเป็นตัวเร่งให้กองทัพรัสเซียนั้นมีความจำเป็นที่จะต้องนำระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ S ห้าร้อย เข้ามาเสริมแกร่งในไครเมียก็เป็นไปได้ครับสำหรับระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ S ห้าร้อย ได้รับการพัฒนาขึ้นในปี สองพันสิบสี่ และ S ห้าร้อย ระบบแรกก็ได้เข้าประจำการในกองทัพรัสเซียเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ทั้งนี้กองทัพรัสเซียอ้างว่า S ห้าร้อย สามารถสกัดกั้นอาวุธความเร็วเหนือเสียงสมัยใหม่ได้ทุกประเภท และ S ห้าร้อย นั้นก็ได้ผ่านการทดสอบความสามารถดังกล่าวมาแล้วจนประสบผลสำเร็จครับต่อมาในฤดูร้อนเมื่อปี สองพันยี่สิบ เซอร์เกย์ ซูโรวิคิน ผู้บัญชาการกองกำลังการบินและอวกาศของรัสเซียในขณะนั้น เขาก็ได้ออกมายืนยันว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ S ห้าร้อย สามารถทำลายดาวเทียมของศัตรูได้อีกด้วยครับ S ห้าร้อย ได้รับการออกแบบมาเพื่อสกัดกั้นและทำลายขีปนาวุธข้ามทวีป เช่นเดียวกับขีปนาวุธร่อน และเครื่องบินที่มีความเร็วเหนือเสียงมีพิสัยการโจมตีเกินกว่า หกร้อย กิโลเมตร พวกมันสามารถทำลายเป้าหมายได้พร้อมกันมากถึง สิบ เป้าหมาย ด้วยความสามารถพุ่งเข้าหาเป้าหมายที่ความเร็วสูงสุด เจ็ด กิโลเมตรต่อวินาที ความสูงของเป้าหมายที่สามารถทำลายได้ อ้างว่าสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย กิโลเมตร ก็คือสามารถยิงดาวเทียมในวงโคจรต่ำได้นั่นเองครับสำหรับรถถังยิง S ห้าร้อย หนึ่งคัน สามารถบรรทุกขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศได้จำนวน สอง ลูก โดยติดตั้งอยู่บนรถบรรทุกแบบ สิบ ล้อนะครับ ถือได้ว่าพวกมันนั้นคันใหญ่คันโตไม่น้อย เพราะว่าท่อยิงของพวกมันนั้นมีทั้งขนาดใหญ่และยาวมากครับ อันนี้แอดมินขอเสริมนิดนึงนะครับคุณผู้ชมสำหรับรถแท่นยิงที่เอาไว้สอยอากาศยานนั้นสามารถติดตั้งได้สูงสุดสี่ท่อยิงนะครับส่วนสองท่อยิงนั้นจะไว้ต่อต้านขีปนาวุธแบบข้ามทวีปหรือว่าเอาไว้สอยดาวเทียมนั่นเองครับอันนี้แอดมินคิดว่าหนึ่งระบบก็น่าจะติดตั้งแท่นยิงได้อย่างน้อยๆก็ห้าคันนั่นแหละครับนอกจากนี้พวกมันนั้นยังมีรถเรดาร์และมีรถควบคุมการยิงอีกทีหนึ่งครับ เอาละครับคุณผู้ชมต่อมาเดี๋ยวเราจะมาวิเคราะห์กันว่าเพราะอะไรกองทัพรัสเซียจึงไม่ควรนำระบบป้องกันพลังอากาศแบบ S ห้าร้อย เข้ามาติดตั้งในบริเวณพื้นที่ของแหลมไครเมียครับหนึ่งเลยถ้าหากว่าเอามาติดตั้งไว้ในแหลมไครเมียมันก็จะอยู่ในระยะยิงของขีปนาวุธแบบ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส และโดรนชนิดต่างๆซึ่งแอดมินมองว่าตรงนี้ไม่น่าเสี่ยงครับคุณผู้ชมรัสเซียนั้นจะเอาอาวุธราคาแพงมาล่อเป้ากองทัพยูเครนทำไม ส่วนในเรื่องที่สองหากว่า S ห้าร้อย สามารถโจมตีเป้าหมายทางอากาศได้ที่ระยะหกร้อยกิโลเมตรจริงถึงแม้ว่ากองทัพรัสเซียจะนำระบบอาวุธชนิดนี้ตั้งเอาไว้พ้นจากระยะยิงของขีปนาวุธแบบ เอ ที เอ ซี เอ็ม เอส พวกมันนั้นก็ยังคงมีขีดความสามารถที่จะปกป้องฐานรัสเซียในแนวหน้าได้อย่างครอบคลุมครับ ส่วนทางฝั่งของรัสเซียเองแอดมินก็มองว่าพวกเขามักที่จะทำอะไรแปลกๆอยู่แล้วนะครับแอดมินก็เข้าใจว่าไครเมียหรือว่าสะพานเคิร์ชนั้นมันเป็นยิ่งกว่าสะพานเพราะว่าเป็นเสมือนตัวของปูตินเลยครับหลังจากที่กองทัพรัสเซียได้ทำการยึดแหลมไครเมียไปเมื่อปี สองพันสิบสี่ ปูตินนั้นก็ได้สั่งให้สร้างสะพานแห่งนี้ขึ้นมาและเขานั้นก็ภูมิใจมากนะครับในวันเปิดตัวสะพานนั้นปูตินถึงกับเป็นคนที่ขับรถข้ามสะพานมาด้วยตนเองเลยครับหากว่ายูเครนสามารถทำลายสะพานเคิร์ชลงได้ก็เหมือนกับเป็นการทำลายความศักดิ์สิทธิ์ในตัวของปูตินนี่จะเป็นการย้ำเตือนว่าปูตินเองก็แพ้เป็นเหมือนกันครับอย่างไรก็ตามข่าวเรื่องการที่กองทัพรัสเซียได้นำระบบป้องกันภัยอากาศแบบ S ห้าร้อย เข้ามาติดตั้งในแหลมไครเมียมันก็มีความน่าเชื่อถือสูงเพราะว่าข่าวนี้ก็ออกมาจากหน่วยข่าวกรองของยูเครนซึ่งยูเครนนั้นก็น่าที่จะได้รับข้อมูลมาจากชาติพันธมิตรโดยเฉพาะการสอดแนมของดาวเทียมครับแต่ถ้าหากว่าในท้ายที่สุดแล้วกองทัพยูเครนสามารถทำลายระบบป้องกันพลังอากาศแบบ S ห้าร้อย ลงในพื้นที่ของแหลมไครเมียได้สิ่งนี้มันก็จะส่งผลกระทบอย่างใหญ่หลวงไปที่กองทัพรัสเซียเพราะว่า S ห้าร้อย นั้นจะไม่สามารถขายออกได้เลยครับส่วนระบบป้องกันพลังอากาศแบบ S สี่ร้อย และ S สามร้อย นั้นก็น่าที่จะหมดความน่าเชื่อถือไปแล้วล่ะครับเพราะว่าพวกมันนั้นก็ถูกทำลายลงรัวๆเลยครับ ต่อมานะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูข่าวดีของยูเครนกันอย่างต่อเนื่อง โดยประเทศ G เจ็ด นั้นได้ประกาศว่าพวกเขาจะปล่อยเงินกู้ให้กับประเทศยูเครนเป็นเงินประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านล้านบาท ก็ถือได้ว่าเป็นเงินก้อนโตเลยนะครับ ซึ่งเงินก้อนนี้ก็นำมาจากการยึดทรัพย์สินของประเทศรัสเซียที่นำไปฝากไว้ยังประเทศยุโรปเพื่อเป็นการดัดหลังกองทัพรัสเซียครับ ยุโรปนั้นเห็นว่ารัสเซียเข้ามาลังแกยูเครน พวกเขาจึงจะใช้เงินของรัสเซียเองเอามาให้ยูเครนทำสงคราม เพื่อที่จะสามารถต่อต้านกองทัพรัสเซียต่อไปครับ เรื่องนี้จึงทำให้ประเทศรัสเซียนั้นเกิดอาการหัวร้อนเป็นอย่างมาก ปูตินบอกว่าจะตอบโต้ประเทศยุโรปและยูเครนอย่างสาสมที่มาบังอาจยึดเงินของรัสเซียไป ส่วนตัวของแอดมินก็มองว่ามันสมเหตุสมผลนะครับ เมื่อรัสเซียกล้าที่จะรุกรานยูเครน ชาติยุโรปหรือว่าชาติพันธมิตรของยูเครนนั้น ก็ได้แสดงออกอย่างชัดเจนแล้วว่า พวกเขาจะไม่ปล่อยให้ยูเครนต่อสู้แต่เพียงลำพังอย่างแน่นอน ถ้าหากว่ารัสเซียยิ่งทำสงครามนานไป แอดมินมองว่ารัสเซียนั้นมีแต่จะเจ็บตัวต่อไปเรื่อยๆครับ ส่วนทางการของยูเครนเอง พวกเขาก็ถือได้ว่าสู้อย่างสมศักดิ์ศรีนะครับ อาวุธทุกอย่างที่พวกเขาได้ไป ก็เอามาทำการรบอย่างมีประสิทธิภาพ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาจะมีข่าวว่าทางการของยูเครน มีการทุจริตคอร์รัปชันไปบ้าง แต่ว่าพวกเขานั้นก็พยายามที่จะแก้ไข ได้มีการเปลี่ยนตัวผู้บัญชาการอยู่หลายครั้ง ใครที่มีประวัติมัวหมอง ก็ต้องออกจากตำแหน่งไปครับนี่จึงถือได้ว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีของยูเครน นอกจากนี้ทางการสหรัฐอเมริกา ก็เพิ่งที่จะประกาศว่าจะมอบระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ Patriot เพิ่มเติมให้กับยูเครนไปอีกหนึ่งระบบ แอดมินก็มองว่าก็น่าจะประกอบไปด้วยรถควบคุมการยิง รถเรดาร์ และรถแท่นยิงครับ ขอให้ทางการของยูเครนได้รถแท่นยิงเพิ่มอีกสัก สามสี่ คัน แอดมินมองว่าสิ่งนี้จะสามารถปกป้องชีวิตของประชาชนชาวยูเครน โครงสร้างพื้นฐาน และอุปกรณ์ที่สำคัญทางการทหารของยูเครนได้ จากการโจมตีด้วยขีปนาวุธระยะไกลของรัสเซีย ที่กระทำแบบไม่เลือกเป้าหมายครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับคุณผู้ชม หากว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์เอาไว้ที่ด้านล่างคลิปด้วยนะครับ ก่อนจากกันแอดมินขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคย แอดมินฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานของเราได้ทำคลิปอีกต่อไปด้วยครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ